ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับได้เดินทางออกมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะครับที่ อำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยานะครับที่นี่คือบ้านหนองลาวหมู่ที่ 4ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยานะครับที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจ นะครับหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือที่นี่มีผู้นำท่านหนึ่งนะครับที่ท่านเป็นต้นแบบที่ดีในการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับและที่สำคัญที่สุดอย่างยิ่งก็คือว่าท่านเป็นผู้ที่เป็นต้นแบบในการประกอบอาชีพในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือท่านเป็นผู้ที่บุกเบิกและก็ศึกษาเรียนรู้ทางด้านพืชการปลูกพืชนะครับ และที่เป็นไฮไลท์สำหรับวันนี้ก็คือการท่าน ลงมือเรียนรู้และเป็นผู้ริเริ่มในการปลูกแก้วมังกร นะครับจนมีชื่อเสียงในจังหวัดพะเยาและในจังหวัดใกล้เคียงนะครับอีกประการหนึ่งนะครับในปี 2554 นี้นะครับท่านก็ได้รับการคัดเลือกจากท่าน นายอำเภอและหัวหน้าส่วนนะครับส่งท่านเข้าพิจารณาเป็นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นของอำเภอภูกำยาวนะครับเข้ารับการพิจารณา ติดตามผลงานจากคณะทำงาน ของจังหวัดพะเยานะครับซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับออกมาตรวจติดตามผลงานของผู้ใหญ่บ้านดีเด่นนะครับในวันนี้ด้วยนะครับและท่านก็ได้นำเสนอผลงานต่างๆด้านการพัฒนาของหมู่บ้านนะครับให้คณะกรรมการได้รับทราบและก็ชื่นชมในผลงานของท่านครับผมว่าไปพบกับท่านดีกว่าครับ
สวัสดีครับ กับผมนายสุพร ลำพูนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4บ้านหนองลาวตำบลห้วยแก้วอำเภอภูมิยาวจังหวัดพะเยา มีประชากรทั้งหมด610คน201ครัวเรือนอาชีพหลักของ ชาวบ้าน คืออาชีพการเกษตร รองลงมาก็คืออาชีพรับจ้างทั่วไป บ้านหนองลาวตำบลห้วยแก้วห่างจากตัวอำเภอภูมิยาว ตัวอำเภอเมืองประมาณ 21 กิโลเมตร การดำเนินชีวิต ของชาวบ้าน บ้านหนองลาว ก็อาศัยตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ที่เป็น อาหาร เลี้ยงชีวิตประจำวันหลังจาก ฤดูทำนา ก็ มีการปลูกพืชเสริม หลังจากฤดูทำนาปีก็คือ มีการปลูก ข้าวนาปัง ถั่วข้าวโพด แตงโม การดำรงชีวิตของชาวบ้าน ก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีรายได้เสริมตลอดทั้งปีโดยเฉพาะ อย่างยิ่ง ในหมู่บ้าน มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่น ในหมู่บ้านของเรามี การปลูกแก้วมังกรซึ่งเป็น สินค้า ที่ได้รับความนิยมจากทางท้องตลาด ส่วนใหญ่เกษตรกร ได้ มีการปลูกแก้วมังกร มากขึ้นโดยให้ราษฎร ได้มีรายได้ในส่วนนี้หลังจาก ที่มีอาชีพหลัก ที่มีอยู่แล้วคือ ได้รับผลผลิตจากสวนแก้วมังกรนี้เป็น อาชีพที่ ถือได้ว่าเป็น พืชชนิดใหม่ที่ทำรายได้ให้กับชาวบ้าน นะฮะ ผมเองในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าการตามรอย พระบาทสมเด็จพระเจ้าหัว ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะดำเนิน การให้ ชาวบ้านได้ มีการกินดีอยู่ดี ตามวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ครับสำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจในปีที่ผ่านมา คือ ทางหมู่บ้านเรามี ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน ทำให้ชาวบ้านได้ มีความรู้ในการ ประกอบอาชีพ ในการปลูกพืชผัก หรือผลไม้ชนิดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ศูนย์เรียนรู้ของเรามีการนำ ชาวบ้าน ได้ไปฝึกอบรม ทักษะหลากหลายชนิด เช่น การทำปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ การปลูกพืชผักต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ของเรามีนักวิชาการที่มีความรู้คอยให้คำอบรม แล้วก็เป็นวิทยากรให้กับ ชาวบ้านที่ อยากจะศึกษาในด้านพืชต่างๆเป็นที่ สนใจของลูกบ้านที่ มีแหล่งความรู้ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแหล่งความรู้ที่อาจจะต้องมาศึกษาเรียนรู้ดูงานแล้วก็พัฒนาอาชีพให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับสำหรับการดำเนินงานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงครับผู้หลวงสุพรครับแกเป็นต้นแบบของศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงครับในด้านการทำการเกษตร ครบวงจรนะครับในพื้นที่ทำกินของตัวเองครับทั้งปลูกข้าวปลูก แก้วมังกรนะครับปลูกพืชผักข้าวโพดอะไรต่างๆครับแกมีรายได้ผ่านเกณฑ์จำนวนเป็นตัวอย่างชาวบ้านให้มาศึกษาดูงานในสวนของแกนะครับในที่ดินของแกในที่บ้านของแกนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ แบบครบวงจรครับ
ครับในจังหวัดพะเยานะครับก็ยังมีชุมชนและก็ผู้นำอีกหลายท่านนะครับที่เป็นต้นแบบที่ดีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและก็ชุมชนต่างๆนะครับในการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในชุมชนนะครับซึ่งในปีนี้นะครับเป็นปีที่ทางจังหวัดพะเยาจะได้เฉลิมฉลองนะครับเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ เจริญพระชนมายุนะครับ84 ปีนะครับจึงได้มีการ ค้นหาแล้วก็คัดเลือกต้นแบบที่ดีนะครับในการ ผู้ที่จะดำเนินตาม รอย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางด้านการดำเนินชีวิต การพัฒนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งทางกลุ่มงานสารสนเทศนะครับก็ได้พยายามที่จะ ลงพื้นที่นะครับเสาะแสวงหาต้นแบบที่ดีนะครับเพื่อนำเผยแพร่ ออกสู่สาธารณชนเพื่อที่เป็นแบบอย่างที่ดีในโอกาสต่อไปนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกต้นแบบหนึ่งนะครับที่บ้านหนองลาวหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูคำยาวจังหวัดพะเยานะครับทั้งผู้นำแล้วก็ชุมชนแล้วก็คณะกรรมการนะครับทุกท่านนะครับก็ได้มีการขับเคลื่อน การพัฒนาหมู่บ้านตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงและเพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นต้นแบบที่ดีของจังหวัดพะเยาก็ขอให้ทางชุมชนและก็ทางหมู่บ้านนะครับได้รักษา คุณความดีนี้และก็พัฒนาหมู่บ้านให้เจริญยิ่ง ขึ้นไปเป็นต้นแบบที่ดีในอนาคตของจังหวัดพะเยาต่อไปครับขอบคุณครับ